ฮัลโหลกลับมาสู่ unit หกนะคะ vocabulary set ที่ ห้า ครึ่งทางแล้วนะคะ ได้อีก สิบ คำนะ มาดูกันวันนี้มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ sense of humor sense of humor นะคะ อารมณ์ขัน หัวเราะฮ่าฮ่าประมาณนี้นะ สิ่งที่สำคัญมากเลยในการที่จะเป็นโค้ชหรือว่าเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีอารมณ์ขันหรือความฮากันบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบหน้าตึงเคร่งเครียดตลอดเวลานะ ต่อไปนะคะคำนี้เลยหัวเราะนะคะ laughter laughter นะคะหรืออ่านว่า laughter ก็ได้นะ แล้วแต่สำเนียงนะ laughter laugh ฮ่าฮ่าฮ่านั่นเองสำเนียงกัน ไม่ใช่สำเนียง หมายถึงการหัวเราะนั่นเองนะคะต่อไป personality personality นะคะ แปลว่าบุคลิกลักษณะนั่นเองนะคะ แต่ละบุคคลก็จะมี personality ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เป็นบางคนขำขัน บางคนเงียบ บางคนแบบว่าเอ่อไร้สาระ บางคนแบบโอ้โหจริงจังตลอดเวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะ ต่อไปคำนี้นะคะ unique unique นะคะ แปลว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ แบบไม่เหมือนใครประมาณนี้นะ unique มีความแบบว่าโดดเด่นเป็นสง่าไม่มีใครเหมือนนะต่อไป seek นะคะ seek seek แปลว่าค้นหานะคะนะต่อไปคำนี้ค่ะ excitement excitement นะคะ excitement มีเบาๆด้วยนะคะ excite ก็ความน่าตื่นเต้นนั่นเองนะคะ excitement ต่อไปคำนี้ค่ะ calm calm นะคะ calm ก็แปลว่าสงบนะคะ สงบลง ต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ concentration concentration นะคะ แปลว่าการมีสมาธิจดจ่อนะคะ เวลาทำอะไรก็ต้องใช้สมาธิใช่ไหมคะ หลักๆเลยยกตัวอย่างเวลาที่เราเริ่มเล่นฟุตบอลแรกๆ เขาก็จะให้เราเดาะบอลใช่ไหมคะ การเดาะบอลเนี่ยเป็นการฝึกสมาธินะคะ ให้จิตใจเนี่ยมันไปโฟกัสอยู่ที่ลูกบอล แล้วก็ในขณะเดียวกันขาของเราเนี่ยก็จะต้องพยายามที่จะคงไว้นะคะ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะเลี้ยงลูกบอลได้ไม่ให้มันหล่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการฝึกสมาธิที่ดีมากอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ concentration คำนี้นะคะอ่านตามครูนะคะ accuracy accuracy นะคะ accuracy แปลว่าความถูกต้องแม่นยำนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะคำนี้ออกเสียงตาม delivery delivery นะคะ แปลว่าการส่งนะคะ ส่งของอ่ะเหมือนแบบว่าสั่ง Grab สั่ง ไลน์ แมน นะ ส่งของใช่ไหมแต่ทีนี้ก็คืออ่าหมายถึงการส่งสารก็ได้ ส่งสารคือเหมือนกับว่าอ่ะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกนะคะ ก็ deliver ข้อความนั้นไปได้นะ ส่งข้อมูลส่งสารไปได้นะคะเอาละค่ะ ครบ สิบ คำแล้วนะ เซตรู้สึกเซตนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อ่ะ ออกเสียงตามครูกันดีกว่า Sense of humor, sense of humor. Laughter, laughter. Personality, personality. Unique, unique. Seek, seek. Excitement, excitement. Calm, calm. Concentration, concentration. Accuracy, accuracy. Delivery, delivery. ครบเซตที่ ห้า กันแล้วนะคะ เจอกันใหม่เซตที่ หก ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ